พ่อห้ามร้องเลยนะถ้าร้องหนูจะโกรธพ่อแบบสุดๆเลยอ่ะอ๋อหนูเอางี้นะพ่อแค่อย่าเอาแต่จ้องหนูตลอดเวลาก็พอ
กมยอง ลูกจะไม่เป็นอะไร หรือถ้าไม่อยากจะแต่งแล้วก็ช่างมันวิ่งกลับมาหาพ่อเข้าใจไหม
ถ้ากินแล้วไม่ชอบช่างมันนะ คายออกมาเลยเข้าใจไหม ตอนนี้ลูกไปก็ได้แต่ถ้าลูกไม่ชอบก็ช่างมัน วิ่งกลับบ้านมาเลยเข้าใจไหม พ่อจะรอลูกอยู่ เตรียมตัวยังรอคำว่าไปก่อนไปฮะ แล้วก็ถ้าลูกไม่อยากชนะขึ้นมาไม่ต้องชนะช่างมัน ถ้าหกล้มก็วิ่งกลับมาหาพ่อนะพรุ่งนี้พ่อจะคอยอยู่หลังลูก เข้าใจนะ เตรียมตัวไป
อย่าง
พ่อมีอะไรอยากจะบอกแค่นี้เลยเหรอไม่บอกให้ช่างหัวมันแล้ววิ่งกลับมาเหรอ
อ๋อแน่นอนสิถ้าปวดหัวแล้วทำไม่ได้ขึ้นมา ก็ช่างหัวมันวิ่งออกมาเลยและพ่อจะรออยู่ตรงนี้นะ
ต่อไปเจ้าสาวของเราจะเดินเข้างานแล้วครับ
นี่กึมยอง พ่ออยู่นี่เสมอนะเต็มที่เลย ทำทุกอย่างที่ลูกอยากทำเลยพ่อจะอยู่ข้างๆ
ในฤดูหนาวของ